ฮอดฤดูกาลปลูกผักแล้วจ้ะ เริ่มลงมือแล้วพ่อใหญ่ไส้ข่อย ปลูกอันใดน้อก่อนหมู่
หลุมเรียบร้อย
ปลูกเรียบร้อยตัวนี้ บ่ได้ทุบในทุบหยังเลยตัวนี้
ว่ามันแตกเอง
บ่ หลุมละจักไร่ละนี่
ผมแล้วบ่จำกัด
บ่จำกัด <laughs> บ่มีสูตรเลยได้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ไส้สูตรเจ้าของ <laughs>
มันต้องเฮ็ดหยังสู
จ้ะ
แต่ว่า
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งทุเรียนนำแหน่พ่อใหญ่ไส้
เกิดเองมัน
แล้วบ่ ถึงอัน อันส่งสิได้กินบ่ปีนี้
ว่าแม่นมันหน่อยๆคือทุกเทื่อมันเป็นหลาย
บ่
ยี่ห้อใหม่บ่
หน้าบ้านแป้นแล้วจ้ะ
โอ้ยเฟี้ยงเน่าเบิด
หอมต้นพันธุ์เหลือส่ำนั้นเด้อพี่น้องบ่พอได้แบ่ง ไผโทรมาก็บ่ได้จ้ะ เดี๋ยวสิเอาลงไปปลูกอยู่สวนอยู่นาพุ่นละ
เอาเฟืองจักหน่อยเฟืองเน่า เน่าเบิด เน่าอีหลีอีหลอ
ปีนี้ก็อัดมาไว้หลายๆตัวเฟืองขี้หลายๆเขาบ่เอาบ่ได้มาคุมสวน
ว้ายมันมีแต่หากมีแต่อันหญ้า
มีแต่หญ้าบ่
ในหญ้า
ซ้ำเอาหญ้าไปใส่สวนใส่นาเนาะ รดน้ำ ท่อตัวนี้เซาเลี้ยงหนูก็มีประโยชน์ เอามาปลูกผักต่อจ้ะ
ให้มากันนั่นมานี่คือ
ปลูกผักพอได้กิน
สิมาเกิดอยู่นี่
ในหยัง บักกูดบ่
ใน บักงูเงี้ยว
<laughs> บักงูเงี้ยวนี่ก็ปลูกเทื่อเดียวก็กินตลอดไป
งูเงี้ยวเขี้ยวขอ
แต่ว่าก็เป็นยามยามคือกันล่ะจ้ะนี่ หน่วยคักขนาดเลย
สู้ดับดอก
หน่วยหล่นลงก็ฮอดยามฝนก็เกิดมาอีก รดน้ำให้เปียก กบเฮาขายเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้องปีนี้ เหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไว้เอาแนวต่อจ้ะ ลูกกบก็เบิดแล้ว
ไม่หลาย
ปีนี้ลูกกบบ่มีเด้อ หมดทุกอย่าง รอปีหน้าฤดูกาลหน้าพุ่นละพ้อกันใหม่
ต้นน้ำให้งาน
ทุเรียนปลูกต้นใดก็จะแม่นงามแม่นชัดเกิดพี่น้องเบิ่งแหน่เดี๋ยว ต้นนี้ปลูกรุ่นหมู่
เอาแบงไว้จักมาใส่
14 กุมภาปีหน้านี่สิครบ3 ปีจ้ะ ต้นนี้
โอ้ว่ามันสิดอก
ไปเบิ่งหมากเตี้ยก่อน หมากเตี้ยหมากสูงเป็นหมากบ่ได้ผลเท่าที่ควรจ้ะ นี่ ขาดช่วง หมากเป็นช่วงๆแล้วก็ขาดช่วงไป บักเขือแหล่บักเขือม่วงเฮาก็ยังมีแนวอยู่จ้ะ <laughs> พอได้กิน
บ่ดับดอกกันบ่ลกกิน
ประโยชน์หลาย
ลก
เอาหน่วยสุกหน่วยหนึ่งหว่านไว้นำสวนนี่ก็เอาไว้ต้นหนึ่งก็พอจ้ะพวกนี้ต้นเดียวเด้นี่อุ้มบักใหญ่
ต้นน่ะมันบ่ออกหลายกาบเลยดิสามกาบ
พุ่นน่ะ ขาดเนาะ เขาต้องใส่ปุ๋ยประจำบ่
ตัวนี้อุ้ยมันงามเกินเลยดิ <laughs> จนงาลิ
เนาะ เฮาอาศัยแต่ปุ๋ยน้ำขี้กบ
แถวนี้มันว่าแม่นสุดยอด
ต้นนี้ก็14 กุมภา ปี68สิครบ3 ปีจ้ะ
ทุเรียนต้นนี้บ่ได้ใส่หยังให้เตือน มันสิอาศัยกินน้ำหมู่นั่นแหละ
นี่บ่ ต้นนี้อายุหลายกว่าหมู่อยู่เด้นี่
ตัวนี้รุ่นตัวผู้ ตัวใหญ่มาก
อันนี้หลงกับหลินพี่น้องเขาติดตามตั้งแต่มือปลูก
ตัวนี้ลืมหดน้ำแล้ว
<laughs>
นี่
ความหวัง
รอน้ำแล้ว
ปลูกต้นคู่จ้ะพ่อใหญ่ใส่มายืนวัดเบิ่งละต้นกับคนส่ำใด หลงกับหลิน หลงลับแลหลินลับแลได้ซีมแล้วเนาะปีนี้เนาะ ซื้อน้ำพ่อใหญ่ก่อนมาซีม
แซ่บ
แซ่บอยู่เด้จ้ะ
หอมแซ่บ รสชาติดีแห้งหลงอยู่นี่
ในรีบๆหน่วยหน่อยอยู่
หน่วยบ่ใหญ่ดอกหน่วยละโลนี่
พอดีกินเลยจ้ะ เบิ่งติล่ะโอ้
ต้นว่างามใบเป็นสีมาตลอดแนวเลย
แต่ว่าใบคือออกเหลืองๆพ่อใหญ่ใส่เนาะ
ตลอดระยะทางเลย
<laughs>
มันก็เป็นจั่งซี้มาตลอดแต่ต้น
ฉีดยาหยังบ่หลายคนถาม
บ่
ฉีดฮอร์โมนหยังบ่
ฮอร์โมนบ่ฉีด ฉีดตั้งแต่อัน ใบก้อนยามมันแมงกีนูนมาจับ แมงกีนูน
ฉีดแนวใดไปก่อนฉีดใส่เลยบ่ทางใส่แห้งๆเลยบ่
บ่ทางแห้งฉีดสิวๆให้มันอายใส่อายใส่
สิวๆสูตรใดล่ะ
มันกินหม่องใดเฮาก็ฉีดหม่องหันล่ะ
สูตรใดไปยังใส่สีใดอยู่บ่เลือกสีอยู่บ่
เลือกว่าแต่บ่เอาสีส้ม
โอ้ว่าจะบ่สีส้มจ้ะ ใส่ปุ๋ยเด้พ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยเคมีเด้
ปุ๋ยเคมีตัวนี้ใส่ ปุ๋ยอันนั้น ปุ๋ยหมากปุ๋ยเข่ามันเหลือ
โอ้ปุ๋ยเอาใส่ข้าวมันเหลือ
ก็เลยเอามาใส่ให้
จ้ะ
มื้อวานนี่ใส่ทีหนึ่ง
สูตรนักถ่ายนักๆเนาะ
15 มื้อก่อนนั่นก็ใส่ทีหนึ่ง
โอ
หั้ง้ใส่บ่หลายเด้ใส่
จ้ะ ต้นละ2-3 กรัมบ่พ่อใหญ่ใส่
แม่นประมาณ3 กรัม
ประมาณนั้น อ้อยๆเพิ่น
อยู่ติดกันเนาะก็พืชกันไปเบิด
นี่
กินนำกัน
จ้ะ ต้นนี้ที่แรกว่าหมูซันคิง พี่เสถียรเพิ่นมาเบิ่งใบมันแล้วหมอนทองแล้วว่ะหมอนคือกัน ต้นนี้ก็หมอน
ไอ้เตียนเราก็บอก ยามมันมีหนอนมาเจาะ
จ้ะ
ใส่ อัน อิหยังก็เชี่ยวได้
เออ
แต่มันมีเหล็กแหลมๆน่ะ
จ้ะ
เอาเสียบเข้าหูมันแล้วก็พ่นเลย
จ้ะ
ปี ก่อนเพิ่นสิมาบอกนั่นโอ้ยเจ้าของแงะจนว่ามันเป็นบาดเป็นแผล
เพื่อสิเศร้าบ่บัดนี้
พี่ พี่ พี่
เออเฮาเฮ็ดหาเนาะ
แผลมัน
นี่เพิ่งแผนบ่เศร้าง่าย
เป็นแผล กำลังหุ่มเขาตัวนี้หุ่มแล้วนี่ตัวนี้ก็หุ่มแล้ว
จ้ะ
ที่เจ้าของกิม ไอ้เพิ่นมาบอกก็มาฉีดเขาบ่มีเลยบาด
เออ
แต่ว่าปีนี้มันบ่ค่อยลุก
ว่าแต่เห็นขี้ควายมันออกแม่นบ่พ่อใหญ่ไส
มันขี้น้ำซึมออก
โอ้น้ำซึมออก ว่าแม่นมันเป็นขี้ควายคือบักพร้าวนี่
นี่ต้นนี้บ่เห็นนี่
เกือบตัวนี้
บ่ เกือบนี่กำลังหุ่มปีที่สองเลยที่นี่ นี่กำลังเข้าสิติดทางนี้ มันหญ้าท่วม
นี่เด้บ่แม่นบ่นี่
เลยบ่เห็นบ่เปลือกแตก
บ่
มันอ้วนบ่จักเปลือกมันแตก
โอ้ยขอให้รอดขอให้ได้กินหน่วยเด้อจ้ะ <laughs> ปีกายนี่หล่นเบิดหน่วยใหญ่ซ้ำกำปั้นแล้ว20กว่าหน่วยต้นนั้น <laughs> ปีนี้ปีที่6แล้วได้เนาะพ่อใหญ่ไสเนาะ ปีหน้า เข้าปีที่7จ้ะ
เอ้ามันเป็นที่แรก ปีแรกนั่น2 ปีที่เข้า3 ปีเดี๋ยวมันเป็นดอกอยู่
เริ่มเป็นดอกเนาะ
แต่ว่าเป็นอยู่งานหนึ่ง เป็นงานไหนล่ะงานนี้ วันนี้ปี มันเป็นมาอีก ปีหนึ่ง
เฮ็ดธรรมศาสตร์จ้ะพี่น้องยาก็บ่ได้ฉีด ใบมันถือว่าสมบูรณ์อยู่
หมู่ฮอร์โมนหมู่เร่งหมู่หยังบ่ได้ใช้เลย
เออ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือ นี่มันเป็นลักษณะนี้ ใบมันโลน
จ้ะ
อยู่นี่เอาอันแก้ด้วยอัน อิหยังก็ล่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสง นี่มันสิหล่นแนวนี้บ่
มัน
ใบห่างๆจ้ะ
นี่มันเป็นทุกต้นล่ะแต่กี้ก็เป็นนี่ก็มาใส่มันก็เศร้า
มันก็ดูดอาหารกินอาหารได้ นี่เด้ขวดเพิ่น <laughs> เอาขวดมาห้อยเลยตัวนี้
ขวดมาหอยเลย
ให้มันกินแนวนี้บ่พ่อใหญ่ใส่
บ่นี้ก็เทใช่เลยแล้ว
<laughs> ว่าแม่นเอามาห้อยไว้แนว
อันนี้ดัดงามันอยู่ใกล้กันหลายมันบ่แตกให้มันมีแต่ลูกขึ้น
ที่เฮาหน่อยจ้ะพี่น้อง <laughs> พื้นที่ปลูกที่โพดมันก็สิ่งกันขึ้นเนาะ
เดี๋ยวต้องต่อน้ำให้แล้วบัดนี้
มันแต่ละความสูง เอ้า อันนี้ใบนี่คือแต่งออกบ่พ่อใหญ่ไซ เห็นใบแห้งๆ
เออ ใบมันแตกก็แต่งออก ก็ดีออกมาเรื่อยแต่พุ่นแหละ
เราอยากเฮ็ดเป็นแบบธรรมชาติพี่น้อง ให้มันได้กินก็ใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมักแหน่นิดหน่อยนี่ล่ะจ้ะ อันนี้ลิ้นจี่นี่ก็ได้กินอยู่ปีหนึ่ง ธรรมชาติคือกัน <laughs> ได้กินส่ำใดก็เอา เราอยากลองเบิ่ง หลายคนว่าธรรมชาติมันบ่ได้กิน มันสิหล่นเบิด ปีกายก็หล่นเบิด ความเพิ่นว่าอีหลี
ก็สิฉีดโตให้มันขวดเหนียวเท่านั้น
เออ อิหยังล่ะเขาเอิ้น เฮ้ย พ่อใหญ่ไซ
จักอิหยังเด้ ขวดเหนียวน่ะ
เออ
แม่นใส่ก็สิใส่แต่ตัวนั้นล่ะ
แคลเซียมโบรอน ต่อน้ำให้แล้วจ้ะ ใส่น้ำประปาได้หดสวน น้ำประปา พี่น้องหลายคนอยากเบิ่งทุเรียนหลังบ้านว่าซั่น รอติดตามอยู่เด้อ เพิ่นว่าก็เลยพามาเบิ่งจากคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้า สิพามาเบิ่งเรื่อยๆล่ะ ปีกายเห็นดอกนี่ชื่นใจแฮง ยิ้มเปื่อยๆ
ต้นอันนี้นะ ถ้าเป็นหน่วยมาบ่ทันตื่น
พากัน <laughs> ย่างเข้าหลังบ้านอยู่ กับออกกับเข้ามาเบิ่งเพิ่นดุหลายบ่จัก เพิ่นก็เลยหล่นถิ่ม
ไปเลยอยู่บ่จัก
ลิ้นจี่นี่บ่ เออ บ่ได้กินก็แล้ว ถ้ากินม่วนอยู่นา ลิ้นจี่ต้นนี้จักรพรรดิจ้ะ อยู่นาเนาะ พอหนึ่งงามงามพี่น้อง บักหลายต้นมัน ที่งามๆนะสามต้น
เป็นหน่วยได้ปีเดียว
นี่หอมทองเฮาเหลือแค่นี้จ้ะ หลังบ้าน หมู่อยู่ใกล้ทุเรียนก็เอาออกเบิดแล้วจ้ะ พามาชมหลังบ้าน อันนี้สิเป็นบ่อเลี้ยงหนูเก่า เอามาเฮ็ดเป็นบ่อกบเบิด สู้อาหารบ่ไหวจ้ะพี่น้อง อันใดที่เฮาไปบ่รอดบ่ได้ก็คือถอยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะเด้อ ลาท่านผู้ชมก่อน พ่อใหญ่ไซ
ครับ
จ้า ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อย ถ้าเริ่มปลูกไว เฮาก็เห็นผลไวจ้ะ มันก็ใหญ่ไว เป็นฮ่มเป็นเงาให้เฮาก็ดีแหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า